กรี๊ดซ้อมคอนเสิร์ตก็มีคนส่งดอกไม้มาให้แบรนด์ไหนจีบน้องลิซ่านะ ล่าสุดค่ะ 9 ตุลาคม 2022 นะคะ น้องลิซ่าลงภาพนี้ใน IG Story เป็นรูปภาพดอกไม้นะคะ ได้แต่ตั้งคำถามว่าเป็นภาพเก่าภาพใหม่ หรือว่าถ่ายงานอะไรไหมเนี่ย จากแบรนด์ไหนส่งมาจีบน้องลิซ่าบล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 าซ้อมคอนเสิร์ตนะคะ ก็มีคนส่งดอกไม้มาให้ เรียกว่าปังสุดๆค่ะ แม้ว่าน้องนะคะจะยังไม่ได้มาเฉลยว่าเป็นดอกไม้จากใครกันแน่ แบรนด์ที่สนับสนุนอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าแบรนด์ใหม่มาจีบเพิ่มนะคะ ก็ต้องรอน้องมาเฉลยค่ะ แต่ว่าด้วยเรื่องดอกไม้นะคะ มาลง detail and ข้อมูลกันดีกว่า และล่าสุดค่ะหลายคนนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามันคือดอกลิซี่แอนทัสค่ะ แต่จะบอกว่าหลายที่นะคะ ก็ออกเสียงไม่เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบางที่เนี่ยอ่านออกเสียงว่าไลเซนทัสไลเซนทัสดังนั้นค่ะแอดขอออกเสียงว่าลิซี่แอนทัสนะคะขนาดชื่อน้องลิซ่านะคะยังอ่านว่าลิซ่าเนาะแล้วก็การเขียนนะคะ ตัวขึ้นต้นของดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ ก็เขียนแบบน้องลิซ่าเลยเอาแบบนี้แล้วกันเจ้าค่ะ ซึ่งดอกลิซี่แอนทัสนะคะ ลักษณะค่ะเป็นดอกที่มีลักษณะคล้ายดอกกุหลาบ แต่ว่าจะออกเป็นช่อดอกค่ะ ไม่ใช่ดอกเดี่ยวเหมือนดอกกุหลาบนะคะ มีถิ่นกำเนิดแถบทวีปอเมริกาใต้ค่ะ และก็นำเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นกว่า 60 ปี ลักษณะก็จะเป็นกลีบบางๆนะคะ อ่อนนุ่มมีหลายสีค่ะหลายซีรีส์เช่น สีชมพูโอรสขอบขาวลาเวนเดอร์เป็นต้นค่ะ ส่วนการดูแลรักษานะคะ ก็ควรจะปลูกไว้ในอุณหภูมิระหว่าง 21-24 องศาเซลเซียสนะคะ การให้น้ำค่ะก็ควรจะให้แบบหยดเพื่อป้องกันไม่ให้มีความชื้นมากเกินไปค่ะในอากาศ หากอากาศร้อนและก็แดดร้อนจัดนะคะ ควรที่จะพรางแสงเพื่อป้องกันไม่ให้ดอกไม้ขีดไปนั่นเองนะคะ ซึ่งความหมายของดอกไม้ค่ะ ก็จะสื่อประมาณว่าเราเนี่ย take care คุณนะ เป็นพิเศษนะคะ อยากดูแลเธอนะ หรือว่าจะหมายถึงความทรงจำที่ดีก็ได้ค่ะ เรียกว่ามีความหมายมากๆเลยนะคะเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกลิซี่แอนทัสนะคะ มีหลายแบบมากๆ ซึ่งที่บอกว่ามีหลายแบบค่ะ มันก็คือเป็นความต่างนะคะ เช่นเป็นไม้กระถางหรือว่าไม้ตัดดอกนะคะ ลักษณะของพวกดอกเนี่ยก็จะแตกต่างกันค่ะ ความหนาของดอกการซ้อนของกลีบและก็สีนะคะ แบบบางช่อนี่จะบาง บางช่อก็จะหนานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็แต่ละแบบค่ะก็เรียกไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ซึ่งร้านดอกไม้ค่ะมักจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ของใครของมันนั่นเองเจ้าค่ะ เพราะว่าแต่ละแบบนะคะก็มีหลากหลายสีให้ได้เลือกลงลึกไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะคะ เป็นซีรีส์ของเขาอีกหนึ่งขั้นเลยทีเดียวค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะวันนี้นะคะแอดขออิงข้อมูลจากร้านขายดอกไม้บางร้านแล้วกันนะเจ้าค่ะ เพื่อให้ได้เห็นภาพมากขึ้น วันนี้แอดเอาตัวอย่างดอกไม้นะคะ ที่อยู่ในตระกูลลิซี่แอนทัสนะคะ มาให้ได้ชมกันตั้ง 13 แบบกันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือดอกลิซี่แอนทัสนะคะมีหลายแบบมากๆ ซึ่งแต่ละแบบนะคะก็ไม่เหมือนกันรวมทั้งสีของแต่ละแบบก็มีให้เลือกสรรกันเยอะมากค่ะ อย่างเช่นลิซี่แอนทัสโรซี่นะคะ หรือว่าลิซี่แอนทัสโรซี่ซีรีส์นะคะ เป็นประเภทไม้กระถางนั่นเองค่ะ ก็จะมีตั้งแต่สี blue นะคะ white สี rose picotee นะคะ สี pink นั่นเอง หรือจะเป็นลิซี่แอนทัสโครมาค่ะ หรือว่าลิซี่แอนทัสโครมาซีรีส์นะคะ เป็นประเภทไม้ตัดดอกค่ะ ก็จะมีทั้ง Chroma White Chroma Blue Picotee ค่ะ Chroma Yellow Chroma Pink Picotee Chroma Lavender นะคะ Chroma Green ต่อมาค่ะ Lisianthus Voyage ค่ะ ก็จะมีทั้ง Voyage Yellow นะคะ Voyage Light Apricot Voyage Pink นะคะ Voyage Champagne Voyage White Voyage Blue นะคะ Voyage Green เป็นต้นค่ะ ส่วนดอก Lisianthus นะคะ ชื่ออื่นๆก็เช่นพวก Rena 2นะคะ Boutique Rosita 3 Rosita 2นะคะ หรือว่าจะเป็นโอบนะคะ Robella Prince James หรือว่าจะเป็น Double Echo นะคะ หรือว่าจะเป็นเนปจูนนั่นเองค่ะ ซึ่งแอดนะคะก็นำมาให้ได้ชม Lisianthus นะคะ 13 ซีรีส์กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ละซีรีส์ก็อย่างที่ว่านะคะ มีให้เลือกหลายสีหลายแบบเหลือเกิน ดังนั้นค่ะมีมากมายจริงๆนะคะ หลายแบบจริงๆ และก็ภาพที่น้องลิซ่าลงนะคะ ก็คาดว่าอยู่ใน Lisianthus สักซีรีส์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นสีขาวด้วยแต่ก็ไม่กล้าฟันธงนะคะว่าอยู่ในซีรีส์ไหนนะคะที่กล่าวมา เพราะว่าสีขาวเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ถ้าหากว่าให้เปรียบเทียบนะคะแอดว่าที่เหมือนและก็คล้ายมากๆนะคะ น่าจะอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Rosita 2 White นะคะ หรือว่า Robella White นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคล้ายๆกันมากเลย แล้วก็ช่อที่น้องลิซ่าลงนะคะ เหมือนจะมีเกสรนะคะ สีเหลืองอยู่ด้วย ซึ่งที่เอามาเปรียบเทียบนะคะ ทั้งสองนี้แอดว่าก็มีความคล้ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถึงยังไงค่ะก็ไม่กล้าฟันธงนะคะ เพราะว่ามีมากจริงๆค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในตระกูลของดอก Lisianthus นั่นเองค่ะเพื่อนๆ งานนี้ค่ะไม่ทราบว่าน้องลิซ่านะคะ จะ spoil อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะน้องลิซ่าเนี่ยถ่ายรูปลงอินสตาแกรมเยอะมากนะคะ อารมณ์ดีอะไรคะคุณต้องมีเรื่องราวดีๆแน่ๆใช่ไหมเจ้าคะไม่ว่าจะจากแบรนด์ไหนงานเก่างานใหม่หรือว่ากำลังมีถ่ายอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้หรือว่าจะเป็นซ้อมคอนเสิร์ตรัวๆก็ดีนะคะ ก็ขอให้น้องลิซ่ารักษาสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยค่ะ วันนี้ค่ะก็นำเรื่องราวนะคะ ของดอกไม้ที่น้องลิซ่าเนี่ยลง IG Story ล่าสุดนะคะ มาเล่าให้ได้ฟังกัน แต่พูดก็พูดนะคะ ความหมายเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แบรนด์ไหนส่งให้นะคะเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ
And confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's